สวัสดีค่ะ เด็กๆป .5/4 นะลูก วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อทักษะภาษานะคะลูก เรื่องภาษาจรรโลงใจแล้วก็ปริศนาคำทายนะคะ หลังจากเมื่อวานที่เราทบทวนเรื่องภาษาจรรโลงใจไปแล้วนะคะ แล้วก็บทอ่านเสริมนะคะลูกเรื่องปริศนาคำทาย เดี๋ยววันนี้ขุยจะให้เด็กๆลงทักษะให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เรียน on demand ที่บ้านนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมาต่อทักษะนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะลูกเราได้ลงทักษะกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการ จะเป็นบทอ่านเสริมนะลูกเรื่องปริศนาคำทายนะคะเรื่องนี้ไม่ยากเนาะเด็กๆสามารถลงแบบฝึกหัดเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวขุยจะขออธิบายเป็นตัวอย่างอย่างละข้อ2ข้อนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยที่อยู่ที่บ้านนะคะ ได้ลงทักษะภาษาให้เรียบร้อยเนาะ ทีนี้มาดู ในข้อที่3ค่ะ ในข้อที่3นะคะ ข้อที่3เขาบอกว่าให้แต่งปริศนาคำทายให้มีคำตอบที่ตรงกับเฉลยนะคะลูก ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดทักษะภาษานะคะ ไปที่ หน้า 99 นะคะลูกหน้า 99 ในข้อที่3นะคะ เดี๋ยวเขามีเฉลยให้แล้วก็คือ เดี๋ยวขุยจะขอยกตัวอย่าง ข้อที่3ให้ฟังแล้วกันนะคะ เขาบอกว่า ให้หาปริศนาคำทายที่เหมือน ที่มีคำตอบว่ายักษ์นะคะขุยจะยกตัวอย่างให้ฟังก่อน1ข้อแล้วก็อีก4ข้อที่เหลือให้เด็กๆไปทำเองนะคะ อะไรเอ่ย ตัวโตใหญ่ วิ่งไล่ตามหลังม้า อะไรเอ่ยตัวโตใหญ่ วิ่งไล่ตามหลังม้าก็คืออะไรลูก ก็คือยักษ์นั่นเองทำไมขุยจึงใช้ปริศนาคำทายนี้ มันจะแก้ปริศนาคำทายที่ ยากใช่ไหม แต่ถ้าบางคนนะคะลูกคิดถึงการท่องพยัญชนะของไทยนะคะ ก็คืออะไรลูกมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ใช่ไหมยอยักษ์มันต่อมอม้า มันก็เลยเป็นวิ่งไล่หลังม้านั่นเองนะคะโอเค หรือเด็กๆจะสามารถแต่งแบบอื่นก็ได้นะลูกได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ความคิดของนักเรียนแต่ว่าคำตอบก็คือเป็นคำตอบที่ตรง กับที่เขาตั้งให้นะคะ ตั้งให้เนาะ อีก4ข้อที่เหลือให้เด็กๆไปแต่งเองนะคะลูกไปแต่งเองนะ ต่อไป ในข้อฝึกการใช้ภาษาอันนี้ก็เป็นการตอบปริศนาคำทายนะคะ เหมือนเดิมโดยเขาให้คำถามมา และให้เราเนี่ยตอบลงไป ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวขุยจะทำข้อนี้ให้ดู1ข้อนะ แล้วข้อที่เหลือให้เด็กๆไปคิดเองนะคะลูกแหวนกับแหวนพบกันที่ไม้หันอากาศ เกิดประหลาดเป็นสัตว์ชัดหนักหนา กินหญ้าฟางว่องไวเรื่องไถนา อยากรู้ว่าเขาคือใคร ตอบได้เลยคำตอบเขาบอกว่า แหวนกับแหวนพบกันที่ไม้หันอากาศ แปลกประหลาดอย่างไรไม่สับสน เกิดสิ่งใหม่กลายเป็น เราก็นึกถึงอะไร เขาบอกว่าแหวนกับแหวนพบกันที่ไม้หันอากาศ ก็คือมีอะไรลูกมีวอแหวนสองตัวใช่ไหมพบกันที่ไม้หันอากาศก็คือเราก็ใส่ สระเข้าไปก็คือไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ มันก็คืออะไรคะลูกมันก็คือวัวนั่นเองนะคะ วัวตัวชอบกลอีกช่วยคนทำนามาเนิ่นนานนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วน ข้อต่อไป เดี๋ยวให้เด็กหาคำตอบเองนะคะลูกให้เด็กๆหาคำตอบเองนะคะครูยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อเนาะ โอเค ขอข้ามไป ต่อไปในข้อที่สองก็เหมือนเดิมค่ะลูกเป็นการตอบปริศนาคำทายจากบทร้อยกอง ทีนี้เป็นบทร้อยกองนะคะ เติมลงไปในช่องว่าง ทีนี้เขาจะมีตัวอย่างให้ เหมือนกับว่าถ้าเราหาเจอ คำแรกนะคะลูกคำที่สองเนี่ยก็เติมวรรณยุกต์เอกเข้าไปคำที่สามก็เติมวรรณยุกต์โทเข้าไป อย่างเช่น เย็นเย็นพัดเรื่อยเฉยฉิว เขาหมายถึงลมใช่ไหมคะเขาหมายถึงลม เอกปลิวขลุกขลิกพลิกคว่ำเติมไม้เอกเข้าไปก็เป็นล่ม พลิกคว่ำก็คือเหมือนกับเรือที่มันพลิกคว่ำใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่าเติมโทโทซัดเมาซัว มัวตั้ม ก็คือเป็นยังไงคนเมาเนี่ย เขาก็จะเป็นยังไงคะเขาก็จะเดินซัดโซซัดโซเซ จนล้มนั่นเองนะคะ มันก็เป็นอะไรคะลูก มันก็จะเป็นลมล่มล้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อแล้วที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะลูกให้เด็กๆทำเองนะเขาบอกว่าใหญ่โตโออาจหาง่าย เอกใส่ขำดีมีหัว โทขยับผูกไปหายตัว อย่ากลัวรีบตอบชอบใจ ใหญ่โตโออาจหาง่าย จังหวัดเราไม่มีแน่นอน ใหญ่โตโออาจหาง่ายคืออะไร คือภูเขานะคะลูกคือภูเขานะคะปุ๋ยก็จะเติม เขาเข้าไปนะคะ เติมเขาเข้าไป ใส่เอกก็จะเป็นหัวอะไร ก็จะเป็นหัวเข่าใส่เอกขำดีมีหัว หัวเข่าค่ะลูกมีหัวเข่านะคะ โทขยับปุ๊บ ไปหายตัวก็คือเข้านั่นเองนะคะ ก็คือเข้านั่นเองโอเคครูยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะ ที่เหลือ ให้เด็กๆเติมเองนะคะลูกให้เด็กๆเติมเองนะคะ เติมเอง อันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของปริศนาคำทายเหมือนเดิมนะลูกปริศนาคำทายเหมือนเดิมนะคะ ในข้อที่3เขียนคำที่ตรงกับความหมายในปริศนา แต่ละข้อแต่ละข้อ อันนี้นะคะ พยัญชนะต้นจะเหมือนกัน จะเติมอะไร เติมตัวสะกด เติมวรรณยุกต์เข้าไปนะคะลูก ยกตัวอย่างครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ชื่อนกชนิดหนึ่งตัวสีดำนึกถึงอะไร นึกถึงอีกาใช่ไหม ก็เขียนคำว่ากาลงไป แบะออก คลี่ออก ทางออกคลี่คืออะไรคะลูก เราก็เอาคำว่ากาเนี่ยลงมาก่อน ก็คืออะไรคะ แบะออกทางออกคลี่ ก็เติมงองูเข้าไป คือคำว่ากลางนั่นเองนะคะ ก็คือกลาง ต่อไป มีอะไรแล้ว มีกอไก่สระอา มีงองู มาดูปริศนาคำทายสิ ส่วนแข็งที่ประกอบด้วยโครงร่างของปลาที่เป็นชิ้นเล็กๆ คืออะไรคะ ก็คือ ก้างนั่นเองนะคะ ก็คือก้างนั่นเองเนาะ คือก้างนั่นเอง คือก้างนั่นเองนะคะ โอเค ในข้อที่ 4นะคะ ในข้อที่ 4 สวัสดีค่ะการ์ตูน พอดีขุยอัด on demand ให้พวกหนูเรียนอยู่ เดี๋ยวขุยจะส่ง on demand ให้สักครู่นะคะลูกนะ เป็นแบบฝึกหัดทักษะภาษานะวันนี้นะ มีการ์ตูนเข้ามา ร่วมอัดวิดีโอกับขุยด้วย โอเค ฟังไปพร้อมกันเลยก็ได้ลูก แต่ว่าขุยจะปิดห้องก่อนนะ เพราะขุยต้องขึ้นไปสอน เพื่อนที่มาเรียน onsite นะคะลูกนะข้อที่ 4ต่อนะคะ ข้อที่ 4ก็เป็นปริศนาคำทายเหมือนกันนะคะลูก เดี๋ยวขุยจะยกตัวอย่างให้ ดูสักหนึ่งข้อแล้วกันเนาะ เอาเป็นข้อข้างล่างแล้วกัน เขาบอกว่าขอถามหน่อยรู้ไหมไก่ตามหลัง ไก่คือกอไก่ ไก่ตามหลัง คอยระวังเดินหน้าหมาวิ่งหนี เดินใกล้กันมองดูรู้ทันทีของสิ่งนี้ คนแก่ชอบตอบมาเอ่ย คนแก่ชอบตอบมาเอ่ย สวัสดีค่ะบยอ <laughs> สวัสดีค่ะลูก ขุยกำลังอัดวิดีโอให้พวกหนูอยู่นะคะ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วลูก เดี๋ยววันนี้ขุยมีทักษะให้ทำนะคะ คืออะไรเขาบอกว่าหมาวิ่งหนีหมาก็คือคำว่าหมานั่นแหละนะคะ ขอถามหน่อยรู้ไหมไก่ตามหลัง ไก่ตามหลัง เดินใกล้กันมองดูรู้ทันทีเดินใกล้กัน หมากับไก่เดินใกล้กันนะคะ ของสิ่งนี้คนแก่ชอบตอบมาเอ่ยก็คืออะไรคะลูกก็คือหมากนี่แหละค่ะ ก็คือหมากนั่นเองนะคะครูยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะลูกประมาณนี้นะ วันนี้คนที่เรียน On demand ที่บ้านนะคะ ขุยให้ทำทักษะภาษานะลูกทำทักษะภาษาเกี่ยวกับเรื่องปริศนาคำทายเนาะหน้าที่ 99 นะคะ ลูก 99 หน้า 100 นะคะ 101 นะคะ ลูก 102 นะคะ 103 แล้วก็หน้า 104 นะคะ ลูกถึงประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะลูก ข้อที่ 5 ตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะคะ ยังไม่ต้องทำนะข้อนี้ไม่ทำนะคะลูก วันนี้ภาษาไทยก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กุ๋ยจะขึ้นเรื่องการแต่งกาพย์ยานี 11 นะลูก วันนี้จะให้ลงทักษะนะคะ หน้า 99 จนถึงหน้า 104 นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของปริศนาคำทายนะคะโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งงานด้วยนะคะ ปุ๋ยขออนุญาตไปสอนออนไซต์ก่อนนะลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลงวิดีโอให้นะคะลูก เดี๋ยวจะลงวิดีโอให้นะคะ
สวัสดีค่ะ